โรงเรียนบ้านคลองตะเคียนหมู่ สอง วันครู สองพันห้าร้อยสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับการนำเสนอผลงานทักษะอาชีพของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ภายใต้กิจกรรมที่มีชื่อว่า ย้อมรักพิทักษ์โลก ซึ่งทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยมีมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ดังนี้ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่สี่ การอาชีพ มาตรฐานงองู สี่จุดหนึ่ง เข้าใจ มีทักษะที่จำเป็น มีประสบการณ์ เห็นแนวทางในงานอาชีพ ใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนางานอาชีพ มีคุณธรรม และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ตัวชี้วัด ข้อที่หนึ่ง อธิบายการเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพ ข้อที่สอง ระบุการเตรียมตัวเข้าสู่อาชีพ ข้อที่สาม มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพที่สนใจ จุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมย้อมรักพิทักษ์โลก มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจขั้นตอนกระบวนการทำงานในการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ ด้าน เค สอง ฝึกทักษะการออกแบบทำลวดลายบนผืนผ้าด้วยเทคนิคชิโบริหลายแบบอย่างสร้างสรรค์ ด้าน พี สาม มีคุณธรรมจริยธรรม และใช้พลังงานทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ด้าน เอ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านคลองตะเคียนหมู่ สอง วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ขอนำเสนอกิจกรรม ย้อมรักพิทักษ์โลกค่ะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นจากการเล็งเห็นความสำคัญของการมีทักษะอาชีพ เพื่อต่อยอดให้เราสามารถเรียน ศึกษา และนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ อีกทั้งยังทำให้พวกเราเกิดความคิดสร้างสรรค์ มีความสนุกสนาน และได้รับความรู้ควบคู่กันไปอีกด้วย กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมอะไร และมีแนวคิดแบบไหน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมย้อมรักพิทักษ์โลก เป็นข้อตกลงข้อที่ เก้า ของโรงเรียนบ้านคลองตะเคียนหมู่ สอง วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ซึ่งทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญของการนำธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์และได้ผลผลิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กระเป๋า ผ้าเช็ดหน้า และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
เรามารู้จักอุปกรณ์ในการมัดย้อมกันก่อนเลยนะคะ
วัตถุดิบที่สามารถหาได้ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้ ใบไม้ หรือแม้กระทั่งเปลือกไม้ ก็สามารถนำมาย้อมสีได้ เกิดสีที่หลากหลาย ทำให้เราได้เรียนรู้ในธรรมชาติ เพื่อสร้างลวดลายให้เกิดความสวยงามอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้เราใช้ดอกดาวเรืองเป็นวัตถุดิบค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ เตาแก๊ส หม้อ กะละมัง ผ้าขาวบาง ไม้คนผ้า และที่ตักผ้าค่ะ
สำหรับผ้าที่จะใช้สามารถใช้ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผ้าดิบ ผ้าป่านมัสลิน เสื้อหรือเสื้อขาวที่เก่าแล้วนำกลับมาย้อมใหม่ แล้วนำกลับไปใส่ใหม่ได้อีกครั้งค่ะ เป็นการประหยัดได้อีกทางนึงเลยค่ะ
สำหรับวัสดุที่ใช้ในการมัดลวดลายมีดังนี้ค่ะ หนังยาง เชือกฟาง ไม้ไอติม ลูกแก้ว ไม้ชิโบริ เป็นต้น ไปค่ะ พวกเราจะพาไปดูการสร้างสรรค์ลวดลายกัน
เรามารู้จักการทำลวดลายของผ้ามัดย้อมกันเลยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสี่ลวดลายด้วยกัน ลายที่หนึ่ง ลายไส้หมู ลายที่สอง ลายวงกลมค่ะ ลายที่สาม ลายกากบาท และลายที่สี่ ลายก้นหอยค่ะ ขั้นตอนทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติของดอกดาวเรือง ขั้นตอนที่หนึ่ง ตวงน้ำสะอาด สิบ ลิตร ต่อดอกดาวเรือง ห้า กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนที่สอง ชั่งดอกดาวเรือง ห้า กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนที่สาม ตั้งน้ำให้เดือด ขั้นตอนที่สี่ ใส่ดอกดาวเรือง ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่ห้า กรองน้ำดอกดาวเรืองออก ขั้นตอนที่หก ใส่เกลือ สอง ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนที่เจ็ด ใส่สารส้มบดละเอียด สอง ช้อนโต๊ะ หรือจนกว่าน้ำจะเปลี่ยนสีค่ะ ขั้นตอนที่แปด ใส่ผ้าที่ทำการมัดไว้เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่เก้า บีบน้ำออกจากผ้าและนำใส่ถุงพลาสติกทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วแกะออก จากนั้นซักด้วยน้ำยาล้างจาน หนึ่งรอบ ก็จะได้เป็นผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติของดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ที่จะได้รับในกิจกรรมยอมรักพิทักษ์โลกในครั้งนี้ หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สอง นักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม สาม นักเรียนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมีความสามัคคีในหมู่คณะ สี่ นักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายมากขึ้น
ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพ และใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ลวดลายได้ สาม ผลิตภัณฑ์ที่ใช้จากวัสดุธรรมชาติ
ค่ะ นอกเหนือจากการทำกิจกรรมย้อมรักพิทักษ์โลก ซึ่งไม่ได้มีเพียงแต่การย้อมผ้ามัดย้อมแบบสีธรรมชาติเท่านั้น เพื่อนๆของเราได้มีการนำไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่การย้อมด้วยสีเคมีสังเคราะห์ ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ สนุกสนาน และมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมากมาย ส่งผลให้ทักษะอาชีพผ้ามัดย้อมเป็น Best Parctice ของโรงเรียนบ้านคลองตะเคียน หมู่สอง วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ได้อย่างงดงามเลยค่ะ
ย้อมรักพิทักษ์โลก
โรงเรียนบ้านคลองตะเคียน